ตื่นเช้าแบบนี้หลายๆคนคงอยากจะดื่มกาแฟใช่ไหมครับ มันเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตที่เรามักจะดื่มกันหลังตื่นนอน แต่คำถามก็คือว่าเราจะดื่มกาแฟยังไงให้ได้ประโยชน์วันนี้หมอแจ๊คกี้มีคำตอบครับหนึ่งเลยครับกาแฟที่คุณควรจะดื่มเนี่ยไม่ควรจะเป็นกาแฟ ทรี in วัน นะครับไม่ควรจะใส่น้ำตาลไม่ควรจะใส่ครีมเทียมหรือว่าวิปครีมพวกนี้นะครับเพราะว่านอกจากคุณจะได้กาแฟนะครับคุณจะได้พวกน้ำตาลพลังงานไขมันซึ่งมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ สองครับคุณไม่ควรจะดื่มกาแฟช่วงตอนเย็นหรือก่อนนอนครับเพราะว่าการดื่มกาแฟช่วงนี้ครับจะทำให้คุณหลับยากครับและมีปัญหาต่อสุขภาพด้วยนะครับ และมาถึงคำถามยอดฮิตครับว่าเราควรจะดื่มกาแฟตอนเช้าเนี่ยก่อนหรือหลังอาหารดี ข้อมูลจากอาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับซึ่งท่านได้เอาข้อมูลจากงานวิจัยครับมาเปิดเผยว่าถ้าเราดื่มกาแฟก่อนอาหารเนี่ยนะครับมันจะทำให้รบกวนระบบการทำงานของการเผาผลาญน้ำตาลในร่างกายได้ครับเพราะฉะนั้นครับที่ที่สุดก็คือควรจะดื่มตอนเช้าหลังอาหารนั่นเองครับ